ชิกหรอก สวัสดีค่ะนะคะ MadamGrace นะคะ กับช่องของตัวเองนะคะ ช่อง YouTube นะคะ MadamGrace นะคะ Lady Passion นะคะ ช่องนี้กดติดตามได้เลยนะคะสำหรับใครที่มองหาอาชีพนะคะ ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับเงินเริ่มต้นแค่ สี่พัน บาทนะคะ เกรซบอกได้เลยชั่วโมงนี้นะคะ Crowd วันคือคำตอบนะคะ หลายๆคนที่เลือกงานในช่วงโควิดนะคะ เลือกมากเลยนะคะ ตัวเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยากรู้อยากเห็นนะคะ ว่าวันนี้ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีจริงด้วยหรอ ต้องไปสัมมนาหรือเปล่านะคะ ไปอบรมก่อนหรือเปล่านะคะ เคยอยู่ในสถานการณ์นั้นมาก่อนนะคะ แม้กระทั่งโดนหลอกไปสถานที่หนึ่งนะ จามจุรีสแควร์ นี่เลยค่ะ โดนล็อกนะคะ มีอยู่สองเงื่อนไขคือหนึ่ง มัดจำหนึ่งร้อย หรือสอง บัตรประชาชน คือมันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่น่าเกลียดมาก เกดบอกคำนี้เลย น่าเกลียดสุดๆนะคะ เพราะว่าคุณจะไม่สามารถออกห้องได้จนกว่าคุณจะฟังบรรยายจบนะคะ ตอนนั้นเกดไปเรียนเรื่องการตลาดออนไลน์นะคะ ก็คือยิง ad หรือทำ ไลน์ ad อะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ ลงทะเบียนฟรีนะคะ เขาบอกเลย เขาจะรีบสอนเหมือนจรวดเลยค่ะ ประมาณ ห้า นาทีในเรื่องของการนะคะ สอนให้คุณสร้าง ไลน์ ad ตอนนั้นคือมันมันเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วเนาะ มันเป็นเรื่องใหม่นะคะ เราก็เป็นคนที่อยากเรียนรู้อยู่แล้วนะคะ จึงลงทะเบียนและลงไปเรียนนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ภาพที่เห็นเราเห็นอยู่แล้วว่าโลโก้นะคะ สินค้า network ตัวหนึ่งนะคะ ไม่บอกว่าเป็นอะไรนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เราถามว่าห้องข้างๆนี่คือห้องสินค้าใช่ไหม จริงๆเปิดใจนะ ตั้งใจจะซื้อสินค้าด้วยนะคะ แต่เจอการปิดการขายที่ไม่เป็น professional นะคะ วันนี้นะคะ ก็เลยเอามาฝากทุกคนไว้ แต่ Crowd วันนะคะ ถ้าคุณ inbox มาหาเกรซหรือทีมงานเกรซนะคะ ที่ส่งลิงก์นะคะ ต่างๆไว้ใต้นะคะ คอมเมนต์นี้นะคะ คุณก็จะสามารถได้รับลิงก์ ในการเริ่มต้นธุรกิจง่ายๆ ด้วยมือถือของคุณเครื่องเดียวที่บ้านได้เลยนะคะ ใครที่เป็นทีมงานเกรซสามารถแปะลิงก์นะคะ วางไว้ได้เลยนะคะ หรือจะแชร์ลิงก์นี้ออกไปก็ได้นะคะสำหรับคนที่สนใจอยากมีรายได้จริงๆนะคะ ไม่ได้มโนนะคะ ที่นี่เกรซทำธุรกิจนะคะ ด้วยความสัตย์จริงมาหลากหลายยี่ห้อแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ overclaim ไม่มโนนะคะ ทั้งๆที่เราเรียนเรื่องกฎแรงดึงดูดมานะคะ เราจะอยู่ในสายของ เอ่อ เขาเรียกอะไร law of attraction ใช่ไหมคะ วันนี้คุณนะคะ fake it until it's real นะคะ คือแบบโกหกจนกว่าคุณจะได้ อันนี้คือ นี่คือใจความสำคัญของกฎแรงดึงดูดเลยนะ คุณแบบเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรภาษากฎแรงดึงดูดเราเรียกว่า act as if คุณเป็นเลยสวมการเป็นก่อนที่คุณจะได้เป็นนะคะ การสวมการเป็นคือใจคุณได้ก่อนนะคะ แต่วันนี้Crowd วันไม่ใช่ค่ะ <laughs> คุณนะคะต้องมีแพ็กเกจการเรียนรู้สมัครก่อนเลยนะคะ เก้าสิบเก้า เริ่มต้นนะคะ เก้าสิบเก้า ยูโรแค่เพียง สี่พัน บาทนะคะ คุณก็จะได้ละแฟรนไชส์ในการประกอบธุรกิจ ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณสามารถดาวน์โหลดแอปโดยใช้ลิงก์ผู้สมัครที่ส่งให้คุณนะคะ แล้วก็กรอกรายละเอียดของคุณลงไป ไม่ว่าจะเป็น username password นะคะ ที่อยู่ต่างๆ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ที่สำคัญคือ คุณยืนยันในการเป็นเจ้าของสิทธิ์แพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่นี้นะคะ ระดับโลก เกตบอกได้เลย ตอนนี้เปิดมาแล้วกว่า ปีกว่านะคะ แล้วก็จดทะเบียนถูกต้อง อ่ะ เดี๋ยวมาพบกับ เบื้องต้นกันก่อนเลย Crowd หนึ่ง คืออะไรนะคะ หลักหลากหลายคนไม่รู้จักนะคะ วันนี้เกตจะบอกให้ฟังเล่าให้ฟังนะ เพื่อนนะคะ เพื่อนบอกเพื่อนนะคะ พี่บอกน้องนะคะ แล้วก็พี่ บอก ญาติอะไรก็ว่าไปนะคะ วันนี้ Crowd หนึ่ง คืออะไรนะคะ Crowd หนึ่ง เป็นธุรกิจแพลตฟอร์มระดับโลกนะคะ ฮัลโหลนะคะ วันนี้ใครๆก็พูดแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มนะคะ วันก่อนฟังอาจารย์บัณฑิตนะคะ คนดังระดับประเทศ พูดถึงเรื่องแพลตฟอร์มนะคะ แพลตฟอร์มคืออะไร จะมาย่อให้ฟังคร่าวๆนะคะ วันนี้ไม่ใช่มิสนะคะ ซี วัน นะคะ จะเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าแพลตฟอร์มคืออะไร วันนี้นะคะ สินค้าณปัจจุบันของคุณต้องเป็นสินค้าที่จับต้องไม่ได้นะคะ มาในรูปของซอฟต์แวร์นะคะ วันนี้แพลตฟอร์มคืออะไรนะคะ ยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะคะ อย่างเช่นนะคะ Facebook อ่า Facebook มีอะไรนะคะ Facebook ไม่มีสินค้าจับต้องไม่ได้นะคะ แต่ทุกคนที่มาใช้ Facebook ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ต้องมี Account ใช่ไหมคะ ก็คือต้องใช้อีเมลในการ Register นะคะ แล้ววันนี้เรานะคะจะไปใช้บริการแท็กซี่อย่างเช่น Uber หรือ Grab Taxi นะคะ Grab Taxi เป็นแพลตฟอร์มที่ไม่ได้มีแท็กซี่เป็นของตัวเองอ่า โฮเทล ดอท คอม นะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่ไม่ได้มีโรงแรมเป็นของตัวเอง แต่มีรายได้มหาศาล วันนี้ธุรกิจแพลตฟอร์มออกแบบมาเพื่อตอบสนองให้คนขี้เกียจสามารถรวยได้ เห็นภาพไหมคะ คนขี้เกียจสามารถรวยได้ เพราะแพลตฟอร์มถูกอำนวยความสะดวกให้กับผู้บริโภคอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอย่างเช่นยังไงบ้างอีก วันนี้เกรซไม่ออกไปทานข้าวนอกบ้าน เกรซสั่ง Food Panda Food Panda ไม่ได้มีร้านอาหารเป็นของตัวเอง โอเคไหมคะ Food Panda มีแพลตฟอร์มที่รวบรวมร้านอาหารมาไว้ใน Food Panda นะคะ ระดับล่างจนถึงมิชลินมีหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่าผู้บริโภคสามารถใช้บริการของ Food Panda เห็นไหมคะ เข้าใจความเป็นแพลตฟอร์มหรือยังคะ อ่า ง่ายขึ้นแล้วเนาะ ใกล้ขึ้นแล้วเนาะ แต่วันนี้เกรซไม่ได้ชวนให้คุณมาสร้างแพลตฟอร์มแข่งกับ Crowd หนึ่ง หรือแอปใดๆ แต่วันนี้เกรซชวนคุณเข้ามารับส่วนแบ่งทางการตลาดของแพลตฟอร์มต่างหากล่ะ อ่า น่าสนใจตรงนี้นะคะ สิ่งยากๆเราไม่ทำ เราทำสิ่งที่ง่ายๆและจับต้องได้นะคะ วันนี้ขอเปิดตัวเองก่อนเลยนะคะ อาชีพเกรซมีมากกว่า ยี่สิบ อาชีพนะคะ ที่สำคัญจบปริญญาตรีนะคะ ด้านการจัดการ แต่ว่าเบื้องต้นความรู้มีเรื่องของการบัญชี ถามว่าวันนี้ การศึกษาไทยนะคะถูกออกแบบให้คุณนะคะเกิดมาเพื่อทำงานเป็นลูกจ้างเพราะฉะนั้นทำไมเกตถึง ต้องการทุบหม้อข้าวเผาสะพานคือตีกรอบนะคะของตัวเองออกไปนะคะเพื่อ อยากเป็นเจ้าของ เจ้าของกิจการอะเจ้าของตัวเองอะนะคะเพราะเกตถูกฝัง mindset นะคะให้รู้จักกับอาชีพบนโลกใบนี้มันมีสองอาชีพอาชีพ Active กับอาชีพ Passive ไม่ใช่อาชีพสิรายได้วันนี้เกตถูกตีกะโหลกนะคะให้เปิดนะคะรับนะคะ ทราบเกี่ยวกับเรื่องรายได้ Active กับ Passive ทุกคนค่ะมันหอมหวานมากเลยนะวันนี้ Active เท่ากับคุณลงมือทำลงแรงทำและคุณก็จะได้เงินมา ได้เงินเดือนแต่ใช้ แค่ หนึ่งถึงสอง วันก็หมดถูกต้องไหมคะเพราะค่าใช้จ่ายมัน pending อยู่แต่วันนี้เกจะมาเปิดโอกาสให้ทุกท่านนะคะลองเปิดใจให้กับอาชีพที่เขาเรียกว่า passive income ค่ะวันนี้ passive income หลีกหนีไม่พ้นการทำงานเป็นทีมค่ะหรือภาษาบ้านเราก็คือ network นั่นเองนะคะวันนี้เราลองเหลือบนะคะเปิดตานะคะเปิดหูเปิดใจลองไปดูซิว่าอาชีพ network มีอะไรบ้างวันนี้ทุกคนบอกว่าฉันไม่ชอบ network มันคล้ายๆแชร์แม่ชม้อย แชร์ลูกโซ่ทั้งๆที่คุณยังไม่รู้เลยนะคะว่าคำว่าแชร์ลูกโซ่แปลว่าอะไรนะคะวันนี้ลองไป search ดูแชร์ลูกโซ่คืออะไรนะคะคุณจะได้กระจ่างนะคะจะได้ไม่เข้าใจผิดๆแล้วก็อนุมานผิดๆไปอีกนะคะวันนี้ก็อยากจะ เปิดโอกาสให้ทุกคนนะคะได้ทำออนไลน์นะคะมี เขาเรียกว่าอะไรเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ระระบบออนไลน์ที่มีรายได้ระดับมหาเศรษฐีเอางี้เลยดีกว่านะคะเพราะว่าธุรกิจที่เกต ทำมานะคะขอโทษทีค่ะหนึ่งสัปดาห์แรกนะคะรายได้ที่แตะถึงเลยก็คือ แปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะไม่ได้มโนนะคะไม่ได้ไม่ได้ทำผิดกฎหมายด้วยนะคะวันนี้นะคะ Crowd วันนะคะคือธุรกิจแพลตฟอร์มระดับโลกที่รองรับการทำการตลาดออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะบนมือถือนะคะที่ทำการตลาดแบบเครือข่ายเปิดโอกาสให้กับสมาชิกทั่วโลกนะคะได้เข้ามาร่วมกับแพลตฟอร์มนี้นะคะและให้สมาชิกบอกต่อสมาชิกด้วยกันเองได้นะคะวันนี้หลายๆแพลตฟอร์มนะอย่างเจ็ดสิบเอ็ดอย่างเงี้ยเจ็ดสิบเอ็ดเขานะคะให้โอกาสคุณเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มแต่คุณไม่สามารถบอกต่อญาติพี่น้องของคุณให้เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มโดยที่คุณได้ผลประโยชน์ด้วยนะคะไม่นะคะ เขามีเจ้าเดียวถ้าคุณจะสร้างเจ็ดสิบเอ็ดคุณต้องไปติดต่อ direct กับ บริษัทพ่อแต่วันนี้เราค่ะทำตัวนะคะเหมือนเจ็ดสิบเอ็ดสิ่งที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคือเรารับผลกำไรนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการบอกต่อดีไหมคะดีกว่าใช่ไหมคะถ้าดีกว่านะคะก็ร่วมแพลตฟอร์มกับเราเลยนะคะโอเคแล้ววันนี้แพลตฟอร์ม Crowd วันเป็นใครมาจากไหนสัญชาติอะไรนะคะ วันนี้แพลตฟอร์ม Crowd วัน ค่ะ เป็นโครงข่ายสมาชิกที่มี Big Data นะคะ ใหญ่ที่สุด เร็วที่สุด แรงที่สุด อันดับหนึ่งของโลกค่ะ ไม่ได้อ้างเองนะคะ คุณสามารถเข้าไป search นะคะ ในเว็บไซต์นะคะ ที่จัดอันดับบริษัทขายตรงอันดับหนึ่งของโลกนะคะ ตอนนี้นะคะ อยู่ใน Momentum Rank นะคะ ชื่อว่า Alexa นะคะ .com นะคะ A L E เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ Alexa นะคะ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไว้ให้นะคะ ใต้โพสต์นี้นะคะ search เข้าไปเลย คุณจะเจอเลยค่ะ อันดับหนึ่งของ Momentum Ranking ก็คือ Crowd วัน นะคะ หมายความว่ายังไงนะคะ ทำไมเราถึงติดหนึ่งอันดับหนึ่ง เพราะว่าวันนี้ค่ะ traffic ของการ search ข้อมูล คีย์สมัครข้อมูลนะคะ การ login นะคะ อย่างวันพุธที่ผ่านมาเรามีการเคลมแต้มนะคะ ของขวัญของเราก็คือแต้ม Crowd วัน Reward นะคะ ทุกสมาชิก เข้าไปกดเคลมวันพุธ บางท่านไม่ทันก็จะเป็นพฤหัสศุกร์เสาร์เห็นไหมคะ ว่าวันนี้ traffic ของการใช้เว็บไซต์เนี่ยมันเยอะมากๆเลย อย่างเกดอะวันนี้วันอะไรละ วันเสาร์ เกดเพิ่งจะมาเคลมเสร็จทั้ง แปดสิบ กว่า user เสร็จวันนี้แปลว่าอะไร ใครไม่ทันวันพุธก็พฤหัส พฤหัสไม่ทันติดธุระวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ทุกคนสามารถเคลมวันไหนก็ได้ ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเคลื่อนไหวของเว็บไซต์เรามันจึงมีมากนะคะ มันจึงติดอันดับหนึ่งของโผที่เขาจัด ranking ไว้ให้โดย third party นะคะ เราไม่ได้จ่ายเงินเพื่อให้เขาจัดอันดับให้เรานะคะ เหมือนใต้โต๊ะเมืองไทยนะคะ ระบบนี้เราไม่มีนะคะ ระบบของโลก ยังไงต่อนะคะ Crowd วัน รวบรวม Big Data นะคะ เพื่อต่อรองกับบริษัทคู่ค้า เมื่อกี้ยกตัวอย่างของ Food Food Panda ใช่ไหมคะ Food Panda เป็นแพลตฟอร์มที่มีร้านอาหารหลากหลายร้อยล้านเข้ามาร่วมแจม Crowd วัน ก็เช่นกัน Crowd วัน เป็นแพลตฟอร์มที่ยิ่งมี Big Data มากขึ้นเท่าไหร่นะคะ ร้านค้าต่างๆก็จะเข้ามาร่วมนะคะ เป็นพันธมิตรกับ Crowd วัน นะคะ อย่างนี้นี่เองนะคะ เราจะแบ่งแยกนะคะ เป็นหลากหลายประเภท แต่สิ่งที่เราแตกต่างอีกมากๆเลยนะคะ ก็คือว่าวันนี้เรากำลังปฏิวัติอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ค่ะ คุณฟังไม่ผิดนะคะ วันนี้ Crowd วัน กำลังปฏิวัติอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เป็นยังไงคะ วันนี้เกจะพูดคำว่า บริษัทที่อยู่ในกลุ่มของนะคะ Silicon Valley อ่า Silicon Valley คือบริษัทยักษ์ใหญ่หลายๆ บริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง ไอ ที หรือซอฟต์แวร์นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ใน บริษัทหรือว่ากลุ่มเหล่านี้คือรวยอยู่แล้วนะคะ แต่สิ่งที่ Crowd วัน ทำแตกต่างกันออกไปคือ Crowd วัน เปิดโอกาสให้กับมนุษย์นะคะ มนุษยชนบนโลกใบนี้ที่อยากมีรายได้ อยากมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้มาร่วมนะคะ จอยกับ Crowd วัน นะคะ โดยที่เปิดโอกาสให้ทุกคนร่วมต้น เริ่มต้นกับธุรกิจนะคะในราคาแค่ เก้าสิบเก้า ยูโรนะคะ เก้าสิบเก้า ยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สี่พัน บาทนะคะโอเค Crowd วันจัดหาผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะให้สมาชิกเนี่ยค่ะได้ทำงานนะคะง่ายขึ้นนะคะโดยที่ Crowd วันนะคะมีสินค้าเป็นในรูปแบบของอุตสาหกรรมนะคะออนไลน์ยักษ์ใหญ่ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะ Life Trend นะคะ Life Trend เป็นอะไร Life Trend เนี่ยเป็นสินค้าและบริการที่เขามีของเขาอยู่แล้วนะคะแต่เขายกระบบเข้ามาร่วมกับ Crowd วันนะคะ Life Trend เป็นระบบการจองโรงแรมเมื่อกี้เกดพูดยกตัวอย่างไปแล้วเนาะของ hotel dot com หรือ Agoda นะคะ booking dot com ไม่ได้มีโรงแรมเป็นของตัวเองทั่วโลกนะคะ Life Trend ก็เช่นกันนะคะวันนี้ Life Trend เป็นระบบการจองโรงแรมรีสอร์ทเรือยอชต์ตั๋วเครื่องบินและลีมูซีนรับส่งสนามบินนะคะนี่คือส่วนหนึ่งของสินค้าที่เป็นในรูปแบบของการจองนะคะโอเค สินค้าตัวถัดไปนะคะซึ่งคุณซื้อแพ็กเกจเนี่ยมันจะแถมมาอยู่แล้วค่ะ เขาเรียกว่า My GitHub ค่ะ เป็น ระบบการศึกษาระดับโลกเป็นห้องสมุดของโลกก็ว่าได้เพราะวันนี้คุณอยู่ทุกมุมไหนของโลกก็ได้ที่มีอินเทอร์เน็ตคุณสามารถมาเจาะลึกข้อมูลนะคะ search ได้เลยนะคะและข่าวดีมากไปกว่านั้นค่ะ คือบริษัท Crowd วันใจดีมากๆเบื้องต้นนะคะที่นี่จะมีทั้งหมดสี่แพ็กเกจ White Black Gold Titanium นะคะจะถูกเจาะจงแพ็กเกจนะคะอยู่ในนั้นบรรจุแพ็กเกจการเรียนรู้อยู่ในนั้นด้วยกันทั้งหมดเจ็ด สิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบสาม แต่ละแพ็กเกจนะคะตั้งแต่เล็กไปถึงใหญ่นะคะแต่วันนี้นะคะเนื่องด้วยว่าบริษัทของเราอะค่ะเป็นบริษัท ไอ ที ยักษ์ใหญ่ซึ่งนะคะต้นทุนสินค้ามีนะคะแต่วันนี้เราได้ต้นทุนสินค้าคืนหมดแล้วเขาจึงอัปเกรดนะคะจากแพ็กเกจการเรียนรู้เป็นแพ็กเกจของผู้บริหารนะคะไม่ใช่ผู้บริหารสิผู้ประกอบการค่ะ entrepreneur นะคะ entrepreneurial นะคะต่อไปนะคะแปลว่าอะไรและที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะคะปกติบรรจุให้เจ็ด สิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบสามเขาจะแบบให้ทุกคนเจาะลึกเท่าเทียมกันทุกแพ็กเกจโอ้โห ต้องตบมือให้กับบริษัท Crowd วันนะคะที่แบบมีเขาเรียกว่ามีคุณธรรมมากๆนะคะตัวต่อไปค่ะ Afigo นะคะเครือข่ายเกมเสี่ยงโชคนะคะพูดอีกครั้งหนึ่งก็คือคาสิโนนั่นเองนะคะซึ่งแต่ละประเทศก็จะมีเงื่อนไขของกฎหมายของแต่ละประเทศเนาะประเทศไทยเราเล่นไม่ได้นะคะอันนี้แม้กระทั่งอยู่ในออนไลน์ก็ตามทีนะคะเราเป็นผู้ทำการตลาดค่ะเราไม่ได้เชิญสมาชิกให้มาเล่นคาสิโนนะคะบริษัท Life Trend มี Life Trend อยู่แล้วเข้ามาจอย My GitHub มีระบบการเรียนรู้อยู่แล้วเข้ามาจอย Afigo มี gaming เสี่ยงโชคของเขาอยู่แล้วเข้ามาจอยค่ะเพื่อให้นักการตลาดทำงานควบคู่กันส่วนอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้นะคะก็คือ Mixter นะคะ Mixter เป็นบริษัทนะคะที่รวบรวมเกมเข้าเป็นร้อยเกม แล้วก็มา plug in กับ Crowd วัน วันนี้เห็นไหมคะว่าแค่สินค้าดิจิตอลของเราแค่สี่หมวดหมู่ที่เกดยกตัวอย่างให้ดูนะคะ วันนี้เขามีของเขาอยู่แล้วค่ะ แต่เขาต้องการเข้ามาทำการตลาดกับบริษัท Crowd วัน ซึ่งมี Big Data รวบรวม Big Data นะคะ ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ ในโลกตอนนี้เร็วที่สุดเติบโตเร็วมากๆนะคะ สิบเอ็ด ล้านคนไปแล้วนะคะ ในระยะเวลาแค่หนึ่งปีเองนะคะ โอเคนะคะ ตัวต่อไปที่เกดอยากให้ทุกคนรู้จักมากไปกว่านั้นคือทำไมเราต้องใส่ใจกับเกมออนไลน์ หลายๆ ครั้งผู้ใหญ่มองว่าเด็กเล่นเกมเติมเกมเป็นเรื่องไร้สาระใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันนะคะ ผลการสำรวจอุตสาหกรรมเกมออนไลน์นะคะ เติบโตต่อเนื่องขึ้นทุกปี วันนี้เราควรจะทำธุรกิจที่มันสวนกระแสหรือว่าตามเทรนด์คะ ถ้าเป็นเกสเกสจะทำตามเทรนด์ค่ะ จะไม่ทำสวนกระแสนะคะ เขาบอกว่ามูลค่าเกมทั่วโลกนะคะ ในปี หกสอง นะคะ มีมูลค่าถึง สี่จุดหก ล้านล้านบาท วันนี้คุณอยากมีส่วนร่วมกับมูลค่านี้ไหมคะ คุณอยากได้เค้กก้อนนี้ไหมล่ะคะ น่า ถ้าเป็นเกส เกสจะอยากได้ด้วยนะคะ ในช่วง สาม เดือนแรกในในปี หกสาม นะคะ ผลสำรวจมาบอกว่าการโหลดเกมออนไลน์ทั้งระบบ Android และ iOS นะคะ ทั่วโลกนะคะ ซึ่งรวมคนไทยอยู่ด้วยเนี่ย มีถึง สิบสามพัน ล้านครั้ง แปลว่าอะไร ทุกวันนี้คนเครียดหาที่ระบายไม่ได้ เข้าห้องน้ำอย่างน้อยก็ต้องเล่นเกมใช่ไหมคะ อ่ะ นะคะ ทุกคนกำลัง วิ่งเข้าหาสิ่งที่มันเป็นบันเทิงนะคะ ในอนาคตนะคะ สินค้าที่จะเข้าร่วมกับ Crowd วันมีมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซี อี โอ กล่าวไว้นะคะ เราจะมีในเรื่องของอุตสาหกรรมเกมบันเทิงออนไลน์เข้ามาร่วม merge นะคะ ยังไม่ทราบนะคะว่าจะเป็นในลักษณะไหนนะคะ ตอนนี้สมาชิก Crowd วันก็เพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ สิ่งที่เรามีมากไปกว่านั้นนะคะ เรายังมี magazine ออนไลน์ค่ะ Cloud Magazine นะคะ เรามี Safer ค่ะ เรามีสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ และบริการออนไลน์ระดับภูมิภาคนะคะ Safer เนี่ยจะเป็นหน่วยตอบสนองเร็วนะคะ ติดอาวุธ นะคะ แล้วก็หน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะคะ อยู่ในทวีปแอฟริกานะคะ แล้วก็จะมี Tribute นะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ออนไลน์นะคะ ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนไนจีเรียนะคะ นี่คือสินค้าบางสิ่งบางอย่างนะคะ Tribute สุดยอดเลยเนาะ อนาคตเราอาจจะมีสินค้าของไทยก็ได้ที่เข้ามาจอยกับระบบนี้นะคะ โอเค อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นมหากาพย์เลยค่ะทุกคน นั่นก็คือ Epic Lotto ฮัลโหล Epic Lotto เราจะรวยกันแล้วนะคะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ แพลตฟอร์มที่รวบรวมเว็บการเสี่ยงโชคออนไลน์นะคะ และก็จ่ายคุณอย่างมหาศาลนะคะ วันนี้ใครหลายๆคนที่ไปต่างประเทศนะคะ เคยอาจจะซื้อลอตโต้ของแต่ละประเทศเนาะ ซึ่งซื้อถูกแต่ ได้รับผลตอบแทนคุ้มค่ามากๆเลย บางคนกลายเป็นมหาเศรษฐีในช่วงข้ามคืนเลยก็มีนะคะ โอเค วันนี้เราจะมาให้ทราบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มว่าสินค้าของ Crowd วันนะคะ ให้มองภาพกว้างๆ มันก็จะเหมือนร้านอาหารใน Food Panda วันนี้คุณอยากกินของคาว อยากกินของหวาน อยากกินผลไม้ อยากกินน้ำปั่น อยากกินเอ่อก๋วยเตี๋ยว อยากกินร้านอาหาร อยากกินส้มตำ คือมีทุกสิ่งอย่าง Crowd วันก็เช่นกัน แต่สินค้าของ Crowd วันเป็นในรูปแบบของ digital product หยิบจับต้องไม่ได้ ยิ่งคุณหยิบจับต้องไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะ ผลประกอบการของคุณหรือผลตอบแทนค่าคอมมิชชั่นของคุณจะยิ่งมากเท่านั้นนะคะทำไมนะคะ วันนี้สินค้าชิ้นหนึ่ง ถ้าเป็นสินค้าที่จับต้องได้คุณต้อง repeat นะคะทำซ้ำนะคะ ตั้งแต่ปลูก เก็บเกี่ยว บรรจุภัณฑ์ส่งออกนะคะ ทุกอย่างล้วนเป็นต้นทุน เพราะฉะนั้นนะคะ บริษัทที่จัดอันดับของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Alexa นะคะ หรือนะคะ Amazon เขาได้ตีแผ่ออกมาแล้วว่าแต่ละบริษัทที่เป็น network ออนไลน์ระดับโลกเนี่ยค่ะ เขาจ่ายผล ตอบแทนนะคะ การตลาดของคุณเท่าไหร่นะคะ ที่อื่นจ่ายไม่เกิน สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่นี่ Crowd วันจ่ายถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สูงที่สุดแล้วนะคะ และสินค้าของเรา ไร้คู่แข่งค่ะ ตอนนี้สินค้าของเราไม่มีคู่แข่งนะคะ สินค้าของเรานะคะ เป็นสินค้าที่เป็นรูปแบบ digital product นะคะ มาดูความน่าเชื่อถือนะคะ ของบริษัท Crowd วันบ้างนะคะ Crowd วัน Impact นะคะ Impact Cloud Technology เอส แอล นะคะ สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่กรุงมาดริดประเทศสเปน อันนี้นะ ตัวย่อก็คือ ไอ ซี ที ไอ ซี ที ทำหน้าที่อะไรนะคะ ไอ ซี ที ทำหน้าที่ ในการหาคู่ค้านะคะ ก็คือบริษัท Afigo Mixter Life Trend อื่นๆ Epic Lotto นะคะ เข้ามาจอยกัน แล้ว Crowd วันอยู่ตรงไหน Crowd วันอยู่ตรงนี้ค่ะ Crowd วัน ติดต่อกับ ไอ ซี ที ก็คือ Impact Cloud Technology บริษัทแม่ โดยที่ Crowd วันทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์และนะคะ เชิญชวนนักการตลาดเข้ามานะคะ ร่วมกับ Crowd วันเห็นไหมคะ ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเอง วันนี้คู่ค้านะคะ แบ่งส่วนแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ ไอ ซี ที นะคะ ก็คือ Impact Cloud Technology และ Cloud Technology นะคะ ก็จะแบ่งส่วนแบ่งนี้ให้กับ Crowd วัน เพื่อไปแบ่ง ต่อกับนักการตลาดทั่วโลก เห็นไหมคะ นี่คือการทำงานที่สอดคล้องประสานกันอย่างเป็นมืออาชีพนะคะ วันนี้เรามีนะคะสำนักงานนะคะที่ตั้งอยู่ แต่ละประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดูไบนะคะ อันนี้เป็นสำนักงานย่อยนะคะ แล้วก็เรานะคะจดทะเบียนถูกต้องนะคะ เสียภาษีให้กับประเทศสเปนนะคะ โดยใช้รหัสภาษีของยุโรปนะคะ ก็คือ เอ็น ไอ เอฟ บี แปด แปด สี่ สอง เก้า สี่ สาม หก นะคะ และเราจดนะคะถูก เขาเรียกว่าจดทะเบียนถูกต้องนะคะ ใน Asia Pacific Incorporated นะคะ ในหมายเลขที่ เอ็น ไอ เอฟ บี แปด แปด สี่ สอง เก้า สี่ สาม หก นะคะ เพราะฉะนั้นหลายคนมาถามเกดว่าวันนี้ทำ Crowd วันจะถูกต้องตามกฎหมายไทยหรือเปล่า ฮัลโหลนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ความรู้ของคุณวันนี้มีแค่ไหนเกี่ยวกับเรื่องของสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือว่าสื่อออนไลน์นะคะ วันนี้ก็ถามคุณประโยคนึงว่า คุณเล่น Forex ถูกต้องตามกฎหมายประเทศไทยไหมนะคะ วันนี้นะคะ ซี อี โอ ของเราท่านนี้ได้ออกมา speech นะคะ ออกมาพูดถึงเรื่องนักการเมืองถึงเรื่องกฎหมายต่างๆทั่วโลกนะคะ ว่าวันนี้นะคะ Crowd วันจะอยู่ในระดับไหนนะคะ Crowd วันทำไมต้องจดทะเบียนที่กรุงมาดริดประเทศสเปน เพราะเราต้องการ declare ในเรื่องของภาษีนะคะ ทุกสิ่งอย่างก่อนที่เราจะนำบริษัทของเราจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ นะคะ วันนี้ตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ นะคะ ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะ อันดับหนึ่งคือนิวยอร์กอยู่แล้วเนาะ อันดับสองคือ NASDAQ นะคะ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของการจดทะเบียนเข้าตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แค่คุณเอาเสร็จนะคะ บ้านเรานี่ให้รอดก่อนนะคะ คุณต้องมีกำไรเท่าไหร่นะคะ แน่นอนและเราเข้าตลาดหลักทรัพย์ในระดับยูนิคอร์นนะคะ คือระดับ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐเข้าอยู่แล้วนะคะ อยู่แล้วหมายความว่ายังไง เพราะนะคะ ซี อี โอ ของเรานะคะ ผู้คร่ำวอดนะคะ ในด้านของการผลิตบริษัทเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ถึง สาม ยูนิคอร์นด้วยกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ไม่ได้โม้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนสามารถไป search ได้นะคะ เป็น fact นะคะ คุณสามารถไป search วิกิพีเดียได้นะคะ โดยสั้นๆนะคะ ซี อี โอ Crowd วัน นะคะ หรือ เอ่อ Founder ของ Crowd วัน นะคะ ผู้ก่อตั้งของเรานะคะ ก็คือคุณโจนัส อีริก แวนเนอร์นะคะ ชาวสวีเดนนะคะ ผู้เชี่ยวชาญในด้านเครือข่ายนะคะ มากว่า ยี่สิบห้า ปีนะคะ ประสบความสำเร็จก็คือ ขาวสะอาดนะคะ อยู่ทุกที่เขาเป็นบุคคลที่สาธารณะที่ทุกคนสามารถสืบค้นประวัติเขาได้เลยนะคะ วันนี้เข้ามาร่วมจอยกับ ซี อี โอ นะคะ คุณโจฮันเซวอนโฮสไตน์นะคะ ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไร ราชนิกูลเนาะของชาวสวีเดนคนหนึ่งนะคะ วันนี้บ้านเราก็มีณ เพื่อนเกตมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะณ สกลนครเหรอ ณ นครพนมหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้นะคะ พรหมสาขาณสกลนครหรือณนครพนมจำไม่ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่เขาก็ยังลำบากอยู่เลย แปลว่าเป็นเชื้อ เป็นเชื้อเจ้านะอาจจะแบบสืบต่อกันตั้งแต่เจ้าคุณทวดอะไรอย่างเงี้ยมานะคะแต่ว่าชีวิตความเป็นอยู่ก็คือแบบ ยังยังต่ำกว่ามาตรฐานเพราะฉะนั้นวันนี้ ซี อี โอ ของเราก็จะเป็นคนหนึ่งคนนั้นนะคะที่แบบว่ามีเชื้อเจ้านะคะแต่ว่าวันนี้เขาก็ได้พิสูจน์ตัวเองโดยการที่สร้างบริษัทนะคะขึ้นมาและนำเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ไปแล้วมากกว่าสามบริษัทนะคะวันนี้เขาเก่งมากๆเลยนะคะเขาเก่งมากๆเขาเคยประกาศนะคะไว้ที่นะคะเวทีเมืองเมืองเดอร์บานนะคะว่าจะนำ บริษัท Crowd วันเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะคะเปิดตัว ไอ พี โอ แน่นอนนะคะอันนี้เกตมั่นใจอย่างยิ่งนะคะสามบริษัทที่ว่านั้นคืออะไรคุณเกรซนะคะโอเคนะคะบริษัทแรกนะคะ Icon Media Lab นะคะเป็นหนึ่งในเก้าสิบนะคะ บริษัท ไอ ที ยักษ์ใหญ่ระดับโลกซึ่งมีพนักงานนะคะที่เป็นโปรแกรมเมอร์ระดับหัวกะทินะคะมากกว่า สามพัน คนอันดับที่สองนะคะคือ iCube นะคะ iCube เป็นหนึ่งบริษัทที่รวบรวมบริษัทที่เป็นนะคะสตาร์ทอัพนะคะแล้วก็รวบรวมกันเข้ามานะคะแล้วก็นำพานะคะบริษัทเหล่านี้นะคะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เป็นอันดับที่สองบริษัทที่สามอะไรคะบริษัท Let's Buy It ค่ะ Let's Buy It dot com เป็นตลาดช้อปปิ้งออนไลน์นะคะระดับภาคพื้นยุโรปซึ่งได้รับนะคะได้รับ การติดอันดับนะคะขายดีนะคะสองปีซ้อนด้วยกันเลยนะคะตอนที่เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะคะอ่าโอเคอันดับหนึ่ง สองปีซ้อนก็ว่ากันไปนะคะและแน่นอนค่ะ Crowd วันจะเป็นยูนิคอร์นตัวที่สี่แน่นอนนะคะวันนี้รายได้ที่นี่แบ่งกันยังไงนะคะ นะคะวันนี้รายได้ที่นี่นะคะจะถูกย่อยออกมานะคะทุกๆรายได้ที่บริษัท Crowd วันได้กับ partner อันนี้คือ ไอ ซี ที นะ ไอ ซี ที นะคะ ไอ ซี ที ได้มาเท่าไหร่นะคะ ไอ ซี ที ย่อมาจาก Impact Cloud Technology บริษัทแม่ของ Crowd วัน ใช่ไหมคะเขาก็จะมาแบ่งให้ Crowd วัน นะคะ Crowd วัน ก็จะแบ่งให้กับคู่ค้าของเราก็คือนักธุรกิจแบบเรานะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรายเดือนนะคะอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรายไตรมาสนะคะที่เหลือนะคะมันมีมากกว่า หก ข้อด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็น Streamline Bonus นะคะ Binary นะคะ Matching Bonus นะคะ Fear of Loss นะคะแล้วก็จะเป็นรายเดือนและรายไตรมาสเนาะที่นี่นะคะบริษัทเรานะคะจ่ายค่าการตลาดอย่างที่แกได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นว่าเราจ่ายสูงสุดกว่าบริษัท network ใดๆในโลกนะคะถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะบริษัท network อื่นๆนะคะไม่ว่าคุณจะมี Stair Step นะคะฐานบันไดหรือแบบ Level Up อะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณก็จะจ่ายออกไม่เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะสร้างรายได้มา มหาศาลข้อนะคะ บางที่สิบกว่าข้อ บางที่สิบสี่ข้อ แต่รวมแล้วนะคะ คุณจ่ายแค่ไม่เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ที่นี่นะคะ จ่ายแค่หกข้อนะคะ ทบไปทบมาเหลือห้าข้อแล้วคุณก็ยังคงจ่ายนะคะ บริษัทจ่ายนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือนักการตลาดแบบเราได้รับ เห็นไหมคะว่ามันเจ๋งแค่ไหน ที่นี่ไม่ต้องมีรักษายอดค่ะ ขึ้นตำแหน่งแล้วขึ้นเลยค่ะ และไม่ต้องซื้อซ้ำค่ะ แพ็กเกจไม่ต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆค่ะ เรามีให้สี่แพ็กเกจแค่นี้ ไว้ เก้าสิบเก้า ยูโรนะคะ Black สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ Gold เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Titanium สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ติดต่อคนที่เปิดโอกาสให้คุณมาเลยนะคะ ว่าวันนี้จะเข้าร่วมกับ Crowd วันนะคะ ควรจะเริ่มต้นจากตรงไหนและ เริ่มต้นเมื่อไหร่ดีนะคะ วันนี้นะคะ ธุรกิจนะคะ ในโลกอุตสาหกรรมออนไลน์นะคะ ระดับนี้นะคะ เราไม่ใช่ปลาใหญ่กินปลาเล็กอีกต่อไป แต่จะเป็นปลาเร็วกินปลาช้านะคะ วันนี้อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้ enjoy กับธุรกิจของท่านนะคะ กับ Crowd วันนะคะ ที่เกดทำมาแล้วมากกว่า ห้า เดือนนะคะ วันนี้ภูมิใจมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งของ Crowd วันนะคะ แล้วก็พบกันที่ความสำเร็จนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ